ถ้าเราทำได้มีสิทธิชนะแน่ เปิดสูตรสองสูตรที่จะใช้จัดการกับสหรัฐคืนนี้ สาวไทยมีไม้เด็ด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าการฝึกซ้อมนะคะของไทยค่ะ มีเวลาฝึกซ้อม สอง ชั่วโมงเต็มภายในสนามกีฬาของกองทัพบก ซึ่งโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะคะ ก็ได้พยายามแก้ไขข้อบกพร่องในแต่ละจุดของทีมไทยก่อนดวลสหรัฐอเมริกาอันดับที่สองของโลก ในคืนวันพุธที่ สิบห้า นี้ตีสามครึ่งนะคะ หรือเข้าเช้าตรู่ของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้เอง โดยโค้ชยะนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ก็ได้ชี้แจงว่าสหรัฐเล่นเกมหนักและแน่นอน โดยผู้เล่นในนัดนี้น่าจะใช้ตัวหลัก โดยกุญแจสำคัญที่จะสร้างความกดดันให้สหรัฐได้ ก็คือทีมไทยต้องเสิร์ฟดี และเปิดบอลแรกได้ จึงจะสามารถทำเกมรุกแบบผสม ตามสไตล์ของทีมไทยที่กดดันคู่ต่อสู้ได้ โค้ชยะยังกล่าวอีกว่า คิดว่านักกีฬาของเราเข้าขากันได้ดี เข้าใจและผิดพลาดน้อยลง ก็พยายามให้นักกีฬาเข้าใจวิธีรับมือกับอเมริกา เขามีรูปแบบการเล่นไม่มาก แต่เขาเล่นแน่นอน หนักและสูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ เกมกับสหรัฐนะคะ สองจุดที่เราจะสู้ได้นั่นก็คือบอลแรก บอลแรกต้องเข้า แล้วก็ลูกเสิร์ฟ เราต้องเสิร์ฟให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้บอลเร็วเขาทำงาน ถ้าเราทำได้เราก็จะเล่นกับเขาง่าย สามารถเล่นได้ทำให้เราได้สูสี แต่ถ้ารับบอลเสิร์ฟแล้วไม่ดีเนี่ย โอกาสที่เราจะเสียคะแนนค่ะ เสียเซตเสียแมตช์ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น โดยสรุปนะคะ โค้ชยาก็ได้บอกว่า สองสูตรของทีมไทยเราที่สามารถที่จะอาจจะเอาชนะสหรัฐได้นั่นก็คือการเสิร์ฟนะคะ แล้วก็การรับบอลแรกเพื่อที่จะให้ไทยของเรานะคะ ได้เล่นลูกผสม ทำให้สหรัฐนะคะ ไม่สามารถที่จะโต้บอลเร็วกลับมาได้ ก็ต้องรอรุ้นกันนะคะว่าสาวไทยของเราจะมีวิธีการไม้เด็ดอย่างไรในการแก้เกมกับสหรัฐอเมริกาคืนนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปิยนุชแป้นน้อยค่ะ ก็ได้เปิดใจนะคะ เกี่ยวกับเกมในคืนนี้ว่า ตอนนี้มั่นใจเราก็พร้อมได้มาซ้อมวันที่สองปรับสภาพทีม ก็ถือว่าทีมทำได้ค่อนข้างดี ทุกคนก็ดูมั่นใจและร่างกายก็สมบูรณ์ดี อเมริกาเขาเป็นต่อเราทุกอย่าง เราก็จะเล่นให้สนุกมีความสุข เพราะถ้าเราเล่นเป็นตัวเอง ผลงานจะออกมาได้ค่อนข้างดี ส่วนผลแพ้ชนะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราจะทำทีมเราให้ดีก่อน ทางด้านวิภาวีเองนะคะ ก็ได้ออกมาขอกำลังใจแฟนๆ โดยได้กล่าวเอาไว้ว่า อย่างที่พี่เขาบอกเลยค่ะ วันนี้เราซ้อมแล้วก็ค่อนข้างที่จะดี ก็พร้อมค่ะ ฝากแฟนๆติดตาม แล้วก็ตื่นมาเชียร์พวกเราด้วย พวกเราอยากได้กำลังใจจะสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ เชื่อว่าเกมการแข่งขันในคืนนี้นะคะ สาวไทยของเราจะแสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าผลแพ้ชนะจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ แอดเชื่อว่าสาวไทยของเราจะสู้กันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ รวมไปถึงการเล่นบอลสูตรนะคะ แอดก็อยากจะเห็นว่าสาวไทยของเราจะสามารถทำแต้มได้ในการเล่นบอลสูตรหรือไม่ เพราะว่าสาวไทยของเราค่ะ ค่อนข้างที่จะมีบอลสูตรที่ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้นะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าในคืนนี้สาวไทยของเราจะสามารถโชว์ศักยภาพได้มากน้อยแค่ไหน แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยของเรากันทุกคนนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ